No, you are หล่อแล้ว Your daughter see that is the ไหม7นะ First day.
Yeah, can you imagine your wife telling you afraid?
ปัญญาบอกว่าแต่ก่อนฉันทำได้ดีกว่านี้ 1 ชั่วโมง
ผ่านไป 1 ชั่วโมง
ฉันทนไม่ได้ ฉันต้องกินรู้ปัญญาเรามากมากทาร์ตเนาะ เหลืออีกตลับหนึ่งไอไว้กิน ก่อนนอน ตอนแลง พูดละว่าไงมักแท้ๆส่วนเห็ดบอกว่า no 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 พอได้ ส่วนเห็ดได้ ฉันไม่ทำมาสันพอแต่ไอสไลด์แอปเปิลมาแหละ เพราะว่าเรามักกินมากกว่าไอเนาะเมนูนี้ เจ้าตัก อันนี้มันโบแมนอันนี้ของมันเด้อจ้ะ อันนี้ไว้เห็ดพายแต่ว่าซื้อมาแล้วก็เลยเห็ด
Hmm.
C'est bon.
Good.
อิ่มข้าวแล้วนะคะ ก็จะเป็น Coffee Time คาเฟ่แมคโดนัลล์
Café maintenant.
Oui, s'il te plaît. Et toi aussi?
Oui,
Café?
oui.
Ok.
Non, petit.
Petit pour toi?
Oui, petit, grand.
กลางกลางกลาง
Grand pour toi.
กลาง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 
Grand.
ก็
Grand.
กลาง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 
Grand. Grand.
กลาง
Grand.
I cannot say that. <laughs> ไปอย่ามาจับไอสิเสิร์ฟกาแฟนะคะ เพราะว่า Petit beurre aussi.
Petit beurre.
Du lait.
Du lait, capsule.
Du lait capsule.
Petite cuillère.
Petit cuillère aussi, merci beaucoup.
Voilà.
Voilà, merci. Et toi?
Moi, simplement seulement le café avec le sucre dedans.
Ok. Combien à café pour moi aujourd'hui?
Deux, deux, je pense.
Deux.
Deux, oui. Trois? Non.
ภาษาฝรั่งเศส ฟิตฟิต snake snake งูงูปลาปลาก็ค่อยบอกไปเมื่อนี้นะคะ ก็จดเป็นเมื่อก่อนเนาะเป็นการ รายงานโตนะคะวัดรอบก่อนเป็นการ รายงานโตเว้าคู่มือได้ แต่ก่อนคำว่า bonjour อะยังว่าบ่เป็นเลย bonjour bonjour แต่นี่มันต้องมี อย่างสักอย่างนะ bonjour
Bonjour.
Bonjour.
Voilà.
มันต้องมี อย่างการหัดไปเนาะ Je m'appelle KPP. Je m'appelle KPP. Et toi?
Je m'appelle JP.
JP. Enchanté. Je suis Thaïlandaise. Et toi?
Thaïlandaise. Je suis français.
On oh no on est quel jour? On est quel jour?
On est quel jour? On est mardi aujourd'hui.
Mardi aujourd'hui?
Oui.
D'accord. Fini pour aujourd'hui.
Fini pour aujourd'hui, voilà.
See you. Oh non. Au revoir. À demain. Bisous bisous. แล้วก็
Tu prends un petit beurre?
Petit beurre.
Tu veux un petit beurre?
อืม
Non.
No. ให้พ่อใหญ่ใส่ hot water in the food นะคะ แล้วไอก็จะไปกวาดใบไม้ต่อราวเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ ถ้ามีเวลายังเหลือยังไม่มืดพอไอก็สิไป
Claire.
เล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 
Le.
เลแคลเลเลแคลแต่ก่อนบอกว่า เธอหลังจากศัลยกรรมว่าเธออย่ากลับมาเด้อฉันกลัว I'm afraid you are bubble ว่าสันนาไอบวมมานะ ฉันกลัวมากเลย เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วฝรั่งเขาจะไม่ชอบ surgery ฝรั่ง don't like surgery เนาะปะเนาะ
No, it is not that. It is when you see the face and you know that it has to return to normal. Oh my God, there is a lot of work. Huh? Could not eat.
Could not eat like that, no ปุปุย
But KPP not eating, my God, suffer. Huh? My goodness.
Quoi? Comment?
I'm sure you suffered a lot because you could not eat.
No.
No?
No. Here. Quoi? <laughs> I show you. I show you. I have picture.
I remember very well.
นี่ไง ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ หน้าของอายตั้งแต่ทำศัลยกรรม นี่นะ อันนี้เป็นก่อนที่จะศัลยกรรมหน้าไอสิเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเสียเบิ่ง เดี๋ยวดูพ่อใหญ่ไปก่อน อันนี้เป็น ก็หลังจากนั้นเนาะ ก็ นี่ อันนี้วันแรกนะ first day.
Yeah, can you imagine your wife telling you, "Darling, I want to come back home"? <laughs>
<laughs> Live there. <laughs> นี่
Can you imagine? Suffering like this just for making yourself more beautiful.
วันที่สองนะคะไอทำจากคุณหมอสุทัศน์นะคะ ทุกคนโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากไอเนี่ยเพื่อนอาจจะรู้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเบิ่งรีวิวไออยู่ อันนี้วันที่ 7นะ
<laughs>
นี่แค่ตัดกรามแล้วทุกคนบวมขนาดนี้เลย แถมยังแบบว่าติด เชื้อเบิ่งนี่พี่
Now, at least now you know what it is to look when you are pupui, what it looks like, huh?
น้องเบิ่งนี่
If you are pupui.
นี่คือเบิ่งนี่เอาอันนี้มีการติดเชื้อตรงนี้นะคะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา
Yeah, if you are pupui, this is what you look like.
ปุ๊บ So I should not know.
No.
แล้วก็หลังจากนั้นก็นี่ก็พูดได้อายนะ อยู่โรงพยาบาลผู้เดียวอีกเลยพี่น้อง Alone in hospital นะ you can imagine. นั่งนี่จ้ะ
Ah, make me shaking, goose pimple.
แล้วก็นี่คือเป็นการนี่เห็นบอกมันติดเชื้อตรงนี้จ้ะได้บีบหนองออก หลังจากนั้นก็ อันนี้ก็วันประมาณ3-4อาทิตย์ก็ยุบลงมาจังหน่อย It's better now.
A little bit better.
แล้วก็กลับไปอยู่บ้านจ้ะ อยู่สกล ก็แบบอันนี้ก็ประมาณเกือบเดือน one month after เจ็บปวดนะคะทุกคน แล้วก็หน้ามันเพื่อสิเข้าทงเข้าทีโอ้ยถึกประนามว่าสันให้หน้ามาบ่งาม หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ก็ฝืนทนมาจนแบบฮอดคู่มือนี้ปัจจุบันก็ฉันจริงเนาะ
Yeah, yes,
เนาะ
yes.
Better เนาะ
Yes, of course.
See now.
Yeah. <laughs> To remove this, to remove this, to remove this. Yeah.
No, you are หล่อแล้ว handsome, smash smash smart นี่ไง ตอนนี้ก็โอเคแล้วอะ compare จากที่แบบว่าไอเป็นคนที่หน้า ก็เลยเป็นการเลิกเลย So after that we are separate and wait for the time divorce. <laughs> You are so baby.
Oh, you can make nice story, huh? Yeah.
<laughs> Say, say, and after that I come back and you see me.
My God, she's looking so nice that.
When he meet him นี่
Yeah.
This one year after.
Yeah, this is sure
เห็นไหม Big Joe.
Yeah, big difference, huh? But I like that girl. I like very much that girl.
Innocent.
<laughs> Innocent, but cute. Cute.
What you prefer?
นี่
Both. They're not the same age. Both are nice.
But I look better now.
You look different. For me, you will always look good, except when you were at the surgery.
นี่คือไอนะคะ ตอนนี้ 27 years old อันนี้ไอปุ้มปุ้ย from the beginning แล้ว
This is black liver, black liver.
ไอเป็นคนที่อ้วนแต่น้อย เพราะว่าไออ้วนนี่แหละพ่อแม่ก็เลยตั้งชื่อไอว่าอุ้ยอ้ายนี่คุณหมอคนนี้นะคะ คุณหมอคนนี้ คุณหมอสุทัศน์โรงพยาบาลยันฮีนะนี่จ้ะก่อนทำ before and after เห็นไหม หลังทำ1อาทิตย์นะคะ นั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวขอ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟเดี๋ยวจะไปแช่เท้าให้พ่อใหญ่เราเป็นคนเฒ่าเราหนาวแห้งพี่น้อง เราไปกวาดใบไม้มาจ้ะพอเราหนาวๆเราก็เข้ามาแช่น้ำมันก็สิอุ่น ถ้าเท้าเขาน่ะ สังเกตมึงเลยถ้าเท้าเราหนาวอย่างอื่นก็หนาวไปหมดนะคะ เราต้อง protect เท้าของเราก่อนนะเวลาที่เราถึงน้ำอย่างข้างนอกแบบเย็นๆแบบนี้เราเข้ามาปุ๊บแบบนี้เราไปแช่น้ำอุ่นเศร้าด้วยจ้ะมาอาบน้ำอุ่นแบบนี้ก็เศร้าหนาวเลยนะ มาทางนี้
You're my infirmière.
Infirmière maintenant.
I have to see the
มา ปู้ขี้ไข่เนี่ยปะ You know why is so ขี้ไข่ <laughs> ขี้ไข่แต่ละค่ะเอ้ย Finish.
What? Finish?
Infirmière maintenant.
Je suis l'infirmière maintenant.
Je suis infirmière.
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 Maintenant.
Je suis infirmière maintenant. พยาบาลดูแลนะคะ Take care.
August, July, August.
But
For cleaning and removing the bad skin.
And
But now again I should go.
Yeah, tomorrow. D'accord. <laughs> Your daughter see that is say, my God, my father like a king เสียแล้วเนาะ ใส่ค่ะ
Qu'est-ce que c'est ça?
You are really dry. This is oil.
Mm.
Oil massage. 5 10 ยูโรนะ มันจะได้นุ่มนวลไงคะเพราะอย่างเป็นคนบ่มักทาครีม no lotion นะคะ มิสเตอร์ชองเปียบ่ทาครีมบ่ทาเนี้ยหน้าตาก็บ่เคยถือของถือครีมนะจ๊ะเป็นใหญ่นะ
Smell good, huh?
ซากุระ A lot of air. Soft and gentle. ไปค่ะไอจะไป work outside ก่อนนะ ไปทำงานก่อนนะคะทุก คน
Never stop, huh? I was feeling the problem.
Problem, problem. So you cannot walk anymore now. <laughs> Cut or not cut or cut. พ่อใหญ่เราก็มากวาดกองกองไว้แล้วเนาะไอก็จะหอบแล้วก็จะเอาไปทิ้งนะคะ มือจนแข็ง เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ้ะ ก็สะอาดขึ้นมาหน่อยเนาะเดี๋ยวไปดูว่าพ่อใหญ่แกทำอะไร ฝรั่งทำอะไร What are you doing? Qu'est-ce que tu fais?
I am making something.
ซิปเหรอ
Huh?
เปลี่ยนซิปเหรอซิป
I installing a zip in your trouser, but
ผู้ชายที่เย็บจักรได้นี่แสดงว่า ผู้ชายคนนั้นเขาอ่อนโยนนะทุกคน
I was better before.
แต่ว่าเราสิค่อยๆเฮ็ดไปเดี๋ยวจะตั้งเป็น time lapse ให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่ามันจะออกมาสวย
Afraid, huh?
พ่อใหญ่บอกว่าแต่ก่อนฉันทำได้ดีกว่านี้ ตอนนี้ฉันทำไม่สวย เลยอะไรบอกว่า
Maybe the wife is not happy.
มันก็ดีนะคะมันก็ดีอยู่นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะแล้วยังกลับมาใช้ มือใช้สมองได้อยู่เนาะความหมายของอายคือยังกลับได้แบบ ยังมือบ่สั่นบ่นั่นนี่คือแต่ก่อนนะทุกคน
Where this which
ค่ะทุกคน
Ça va?
Oui, ça va.
Bon, voilà.
Parfait. Merci ป้า Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. เสร็จแล้วนะคะ ได้กางเกงใหม่แล้วเปลี่ยนซิปนะคะ โอเค เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ